สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน วันนี้นะคะ เราก็ นำข้าวมาประกอบอาหารกันดีกว่านะคะ หลังจากที่เราได้ ปลูกข้าวแล้วก็ได้ข้าวมาแล้วใช่ไหมคะ เอาจากอาหารที่เราทำมาจากข้าวนะคะ ก็อย่างเช่น ขนม อะไรคะขนมนางเล็ด ข้าวแตน ข้าวเม่าทอด ข้าวเหนียวแดง ซึ่งก็สามารถ ให้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย สามารถทำให้เราทานได้นะคะ เป็นอาหารที่ทำมาจากข้าวใช่ไหมแล้วอย่างเช่นก็จะมีข้าวตากด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ข้าวที่แบบบางทีเราก็กินเหลือใช่ไหมคะเราก็เอาไปตากแล้วก็เอามาคั่วใช่ไหมคะบางครั้งเราก็เอาไป ใส่ในข้าวยำได้ด้วยใช่ไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ข้าวเราก็สามารถนำมา แปรรูปเป็นแป้งใช่ไหมคะเช่น เป็นแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แล้วก็ เรา มีแป้งไว้เพื่อ ไว้ทำอาหาร ในรูปแบบอาหารอย่างอื่นอีกต่อไปนะคะอย่างเช่นไว้ทำขนมต่างๆได้ด้วยเพราะว่าได้มาจากแป้งที่เรามาทำมาจากข้าวนะคะ สรุปได้ว่า เราสามารถนำข้าวมาทำเป็นอาหารอื่นๆได้อีกหลายๆอย่างนะคะ ครูก็ อยากจะสั่งงานนักเรียนหน่อยนะคะให้นักเรียนได้วาดภาพ ข้าวส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มนะคะทางไลน์กลุ่ม จะเป็นข้าว สวยข้าวเป็นเม็ดหรือเมล็ดข้าวหรือจะเป็นต้นข้าวก็ได้นะคะให้นักเรียนวาดแล้วก็ วาดในกระดาษ สมุดหรือไม่ก็กระดาษ A4 นะคะแล้วก็อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะให้สวยงามให้ทำทุกคนนะคะแล้วก็ส่งมาด้วยเดี๋ยวคุณครูจะเช็คดูอีกทีนึงว่าใครไม่ทำมาบ้างนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก่อนจบใช่ไหมคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนได้มา ท่องคำคล้องจองกันอีกรอบนะคะ ไปกันเลยนะคะ ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำดำ เราก็ท่องคำคล้องจองของเรานี้ให้จำไปเลยนะครับเผื่อว่าวันใดที่โรงเรียนหรือว่าศูนย์ของเราเปิดนะคะเด็กๆก็จะได้มานั่งทานข้าวที่โรงเรียนที่โรงอาหารนะคะได้รับประทานข้าว สุดท้ายนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนได้รักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะเวลาเราไปไหนไหนเราก็อย่าลืมสวมแมสแล้วก็ล้างมือด้วยนะคะแต่สถานการณ์ของโรคโควิดช่วงนี้ก็ ดีขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูมาคอยฟังว่าเราจะได้เปิดเรียนกันวันไหนนะคะเพื่อเด็กๆจะได้มาโรงเรียน ตามที่เด็กๆทุกคนอยากจะมานะคะวันนี้คุณครูก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ